กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองส่วนแยกหนึ่ง ประวัติความเป็นมาเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กองทัพประชาชนลาวได้ยิงเรือของหน่วยปฏิบัติการตามลำแม่น้ำโขง ที่บ้านปะโค อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ทำให้ประเทศไทยต้องสั่งปิดพรมแดนซึ่งติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทั้งหมด สถานการณ์ชายแดนไทยลาวเกิดความตึงเครียด ประกอบกับเวียดนามได้เคลื่อนย้ายกำลังเข้ามาในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และวางกำลังตามแนวลำแม่น้ำโขง เป็นการแสดงการข่มขู่ไทย และมีท่าทีจะรุกล้ำอธิปไตยของไทย กองทัพบกจึงได้อนุมัติให้จัดตั้งที่บัญชาการกองพลทหารราบที่สามส่วนหน้าขึ้นที่ค่ายรามสูรชื่อในขณะนั้น อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ต่อมาได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีที่ตั้งปัจจุบันอยู่ณค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดา ตำบลโนนสูง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี